กินไก่กันจัง
뿌링클
อะไร
뿌링클
มีจิ้มไหมอ่ะ
มี
ไม่กินหรอ
뿌링뿌링 소스 คล้ายๆโยเกิร์ต
มันก็ อ๋อ
อืม
ชีสนมเลย
อ่า
มากันเอาหมูก่อน เอาหมู
ชอบเธอ
อืม
ให้พ่อกินด้วย
เอาหมูก่อน อันนี้ไก่อะไร หมูสันตัก
뿌링클
เอาให้เขาดูไหม แบบเนี้ย อันนี้ให้ดูไหม
อ้าวดิ
ก็ต้อง
โอ้
먹어봐. 어, 먹어. ไม่ต้องก้ม
อะไร พูดหน่อยแม่ ก็ขึ้น
직접 먹어.
아씨. 치즈볼.
อันนี้ไทยโคเทสติง เอาทูบแดงดัง ให้มัน
ถ้าkusuma in korea ก็ต้องพูดเยอะ
อืม
말해 그럼.
หืม
말해 그럼. 와우.
เอา ไม่ใช่
보여줬는데.
อ๋อนั่นแหละ
치즈볼.
ชีสบอล ชีสบอลนะคะ คุยเฟื่องเรื่องเกาหลีจ้ะ วันนี้ไก่ชีสนะจ๊ะวันนี้
음,
พวกนี้มันไม่รสชาติเหมือนนมเนยนะ เหมือนโยเกิร์ตจิ้มอย่างนี้นะคะ
คนเกาหลีชอบ
มันจะเป็นมันๆชอบ ใครก็ชอบอันนี้มันเป็นชีสนมเนยไง
아니요. 아, 별로 안 좋아해.
โอเค ไม่ชอบอ่ะ
เขา กินเยอะเลย
รสชาติมัน นมเนยเนาะ
벌써.
BSC อ่ะ
BHC.
BSC นะคะไก่ BSC จ้ะ
벌써 질려 맛이.
มันจะ
너무 느끼해.
เนยมันเลี่ยน
벌
นมเนย
써 ไม่อยากกินละ
มันมีนมมีเนยเยอะ ทั้งนมทั้งเนยทั้งอะไร กินเยอะๆเหมือนกับ
아.
เหมือนสปาเกตตี้อะใช่ไหม
Oh my. 찝찝해.
รสนมมา คนเกาหลีเขาชอบกินไก่กันนะคะ ไก่มีหลายประเภทหลายยี่ห้อชอบออกแบบ อะไร
뚝
มานำเสนอนะคะ หลายรูปแบบนะคะ มีอะไรจิ้มมีน้ำจิ้มราดไม่มีน้ำจิ้มราดทอดหลายประเภทนะคะแข่งขันกัน
มีเบิด
หลายยี่ห้อแล้วก็จะกินกันเป็นเล่นๆไม่ค่อยกินกัน เป็นกับส่วนมากกินกันเล่นเป็นอาหารว่างกินไก่แล้วข้าวไม่กินกันอะไร ส่วนมากก็จะสั่ง
อืม โอ้
ลองละหลายรูปแบบลองดูนะ สี ไก่ร้านไก่เยอะมากไก่กันเยอะ เอา ว้าว มันจะเลี่ยนมันเนาะมันเลี่ยนมันมีพวก นมเนยเยอะเกินไป บางคนอาจจะไม่ชอบ
Oh, sorry.
เขาเลยผงชีสนะคะชีสโรยชีสเยอะที่เป็นผงๆอย่างนี้เป็นผงชีสกัน ชีสแล้วก็ตัวโรสแมรี่โรยโรสแมรี่นะคะ โรยโรสแมรี่ด้วย ที่เป็นเขียวๆผงโรสแมรี่นะคะ
안 돼. 너무 느끼해.
เขาจะเลี่ยน
เรียน
เลี่ยน คือมัน
เรียน เรียนกันค่ะ 아, 좀 재밌게 말해봐.
เจมี่ก็ทำให้สนุกนะ
그ตอน
มากินให้ดู
ตอนแรกมัน재밌었는데 ขนมจีน찍을 때
อืม
왜 노잼 됐어?
ก็อยากดู ตัวเดียวก็กินกันไม่หมด กินกันไม่พอไม่หมดไปซื้อใหม่ อาปาซื้อยังเนี่ยมาใหม่ อันนี้พี่เจนี่ไม่อยู่นะจ๊ะพี่เจนี่ไปเรียนค่ะ
음. 얼마?
พี่เจนี่ไปเรียนอยู่ที่อันซาม
왜 다쳤지?
อันกินไงวะเสือ กินยังขับว่าคะ
상 처가 있 네.
อ๋อมันเรียนมันกินไม่หมดเชื่อ อาบ้านเอาอยู่ใหม่มา
말해봐.
ป้าไปเอาอยู่ สั่งตอนหิวหิวกินสั่งเยอะ
음.
มันต้อง ให้เห็นหน้ากันเลย เห็นหน้า
หน้ามันไม่สวย
มันเลี่ยนแล้ว กินกันไม่ไหว วันนี้ให้เจไม่เหรอครับ
ของขวัญเหรอ อิ่มแล้ว
มันโรยเนยเยอะมาก เนยเยอะมันก็เลยทำให้เลี่ยนนะคะ กินกันไม่ไหว
กันไม่ไหว
ป้าก็กิน
อืม
แต่คนผอมๆกินมันๆเลี่ยนไม่ค่อยได้ ต้องเป็นไก่ของอะไรนะที่ไก่ไม่ ของเมืองของเคียวชนอ่ะ
교촌?
ที่มันมีน้ำจิ้ม มีน้ำจิ้มไก่ราดแล้วก็มีไก่ทอดเฉยๆนะ อันนั้นก็จะกินง่ายอาป้าก็ชอบนะ
교촌이 최고야.
อันนี้กินแล้วมันรู้สึก มันเลย มันอร่อยอยู่แต่ว่า อร่อยด้วยความมันกินเยอะไม่ได้มันเลี่ยน
อืม
อร่อยเนาะอร่อยอยู่
อร่อยบอก
ไขมันเนาะ ใครกินไขมันไม่อร่อยบ้าง
อืม
บางคนชอบมากๆกินจนหมด ส่วนมากคนผอมเขาไม่ชอบกัน
ไม่ชอบอะไร
มันเลี่ยนเขาจะคนผอมเขาจะ มันๆเลี่ยนๆเขาไม่ชอบกัน
อืม그래서 나 잘 못 먹구나.
จิ้มเหมือนกันนะไก่ก็จิ้มนะคะเนี่ย
음.
ชิ้นใหญ่ไปก็กินไม่หมด เดี๋ยวรอ
เอ็มละ
เดี๋ยวป้าเขามา กินน้อยยังค่ะ พี่นี่ก็ไม่อยู่อาป้าก็ซื้ออีกตัวนึง ไปซื้อไก่ธรรมดาไก่ทอด
นี่ไม่อร่อย
อันนี้มันเลี่ยนไป รออีกตัวมานะคะ